มาแล้วอย่างเท่โอ้โห สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับเกม The Grand Fleet ของเรานะครับ มีเอ่อหลายๆคนถามหาเกมนี้นะครับ ว่าผมเลิกเล่นหรือยังนะ วันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ เป็นวันที่ตัวละครใหม่นะครับ ที่ผมพูดนะครับมาแล้วนั่นคือโมโมสกิ กิออนนะครับผมมาเป็นตัวละครอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จักนะเออใครที่รู้จักก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ว่ามันคือตัวอะไรนะครับ มาทีนี้นะครับผมก็จะมาทำการสุ่มให้ทุกคนดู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 นะฮะ นี่ครับ สามหมื่น ผลทองก็เอาสิครับ เป็นไง ไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสุ่มกันก่อนเลยนะฮะ ว่า โอ้โห อย่างเท่ครับอ่าอย่างตึงอ่ะอ่ะเฮ้อ เป็นไง ก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนอ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่กิจการกันก่อนนะครับนะครับ ผมจะมาสุ่มให้ทุกคนดู นี่ ผมก็ต้องเลือกอยู่แล้วนะครับตัวนี้ แล้วทุกคนดูนี่นะครับปึ๊บ เป็นยังไง ผมบอกเลย ผมกดทีเดียวพออ่ะดูนะฮะ ฟรีด้วยอ่ะกดฟรี นี่ ผมบอกทุกคนแล้วใช่ไหม ว่ามันคือสูตรของผมเอง <laughs> เพียงแค่ครั้งเดียวแบบฟรีๆอาย ใครมันจะทำแบบผม ฮึ จังหวะนี้เราก็ส่งกันไปเลยครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อีกที เฮ้ย ทุกคน <laughs> ผมก็ อืมขอโทษเสียงเราเนี่ยโทษทีนะพอดีว่าผมมันคือ แฮชแท็ก เคคุงคนดวงดี รับไปเลย ผลทองอีกสองหมื่น ผมบอกแล้วไง ว่าผมอะ รอคอยเวลานี้มานานแล้วผมรู้อยู่แล้วไงเออผมก็เลยกดสุ่มไปเออ ดู เป็นไง เห็นอะไรไหมหืม ใครเห็นอะไรเหมือนผมไหมหืม ก็เคคุงคนดวงดีครับ อืม ผลสี่หมื่นเจ็ดเออเป็นไง โอ้ตึงจังเลย อะไรกันเนี่ยอืม ไม่ต้องไม่ต้องหรอกครับคือที่ผมแบบทุกคนต้องแบบ ต้องเข้าใจนะว่าผมคือเคคุงคนดวงดีนะอืม เฮ้ยแต่ไม่ได้วิสตาทักที อะไรกันครับเนี่ยเออ นะฮะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับตัวใหม่นะครับผมก็ทำการสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะฮะผมก็ ไอ้ตัวเนี้ยผม ไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยสนใจเลยไม่อยากจะยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับเพราะว่าเสียเงินเติมเงินอย่างเดียวนะครับกิจกรรมตรงนี้นะครับผมพูดเลยว่าถ้าใครไม่ทำนะครับคุณจะพลาดผลทอง ห้าพัน ผลทองนะครับวิธีการทำง่ายมากๆแค่คุณกดเข้าไปเลยครับจิ้มเข้าไปนะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับแล้วคุณก็กดเลยนะครับภารกิจของมันก็จะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับตรงที่มันให้เรากดเนี่ยอ่าเราก็กดไปเลยครับ เพราะเราต้องทำทุกวันอยู่แล้วไงเออไม่ต้องไม่ต้องแบบอะไรเลยเห็นไหมเสร็จแล้วกดรับนะฮะก็เหมือนกันเดิมไปต่อนะครับอันนี้คืออะไรรวมเครื่องรางสำเร็จห้าครั้งโอ้โห easy จัดๆดูเครื่องรางผมเป็นไง อือหือสต็อกไว้เยอะเป็นยังไง กี่ครั้งแล้วเนี่ยสามแล้วมั้งสี่ ห้าโอเค เห็นไหมฮะเรียบร้อยกดไปดูภารกิจเสร็จแล้วครับ easy ไหมแค่นี้เองมันง่ายขนาดไหนเนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงเอ่อวันฤดูร้อนนะครับตรงนี้นะครับ ห้าพัน ผลทองนะครับแค่คุณทำตามเงื่อนไขทั้งหมดนี้ก็ได้แล้วนะครับง่ายมากๆส่วนกิจกรรมตรงนี้นะฮะก็เหมือนเดิม อยากเลือกอะไรก็เลือกนะครับผมก็จะเลือกตามนี้เลยนะฮะ นี่แล้วก็กดสุ่มฟรีไป ผมสามารถสุ่มตรงนี้ได้หมดเลยแต่ผมไม่สุ่มนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แล้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับทีนี้ก็เดี๋ยวรอวันต่อไปนะครับมันก็จะให้เราทำกิจกรรมของมันนะครับก็คือกิจกรรมตรงนี้ นะครับอย่าลืมเรื่องราวของเขานะครับมันเอ่อประมาณสี่ สี่วันกับอีกสิบแปดชั่วโมงนะครับเราก็จะได้ตัวนี้ฟรีมาอีกหนึ่งตัวซึ่งผมก็คงจะได้ตัวนี้ประมาณ สามตัวอย่างต่ำแหละอะระบุเลยผมนี่ได้สามตัวอย่างต่ำแหละพอผมได้มาเนี่ยผมก็จะเอามาทำการ อัพขั้นมันเลยนะฮะเออ เฮีย เอาไม่ใช่ไม่ได้ลองเล่นไม่ไม่ไม่อะไรเนี่ยเอา ออกเลยเนี่ย นะครับก็ ผมอัพตัวนี้แน่นอนนะเพราะว่าตัวนี้มันผมรู้สึกว่ามันโกงผมรู้สึกนะแต่ว่า ผมเตรียมของไว้แล้วนะผมอาจจะทำให้มันถึงสี่ดาวแดงเลยนะครับ หรืออาจจะขึ้นสิบดาวก็ได้นะครับแต่ต้องรอดูอีกทีนึงนะว่า จะมีตัวอะไรตึงๆเข้ามาอีกไหมนะครับตอนนี้ผมก็ อืม ใช้ได้ที่ผมใช้ได้นะนะฮะ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน หาไปอีกแล้วนะครับ โอ้รับวันนี้ก่อนนะครับ สิบชั่วโมงนะครับ ก็ก่อนที่เราจะจบคลิปเนี่ยเราก็ทำภารกิจไปเรื่อยนะครับ แล้วก็พูดไปเรื่อยนะครับ ผลทองประมาณนี้ นะฮะ ไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับ ก็แบบนี้ไปเลยนะครับ เรื่อยๆ นี่เป็นไง กดสุ่มไปเลยนะครับ พอเรากดสุ่มอีกที ชึบ กดอีกที ชึบ อ่ะ กดสุ่มไป ปุ๊บ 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 อีกที จุ๊บ โจ๊ะ ถ้ามีหกสิบ เราจะพึ่งนะครับ อีกหนึ่งครั้งปุ๊บ อ่า เห็นไหม เห็นไหม พิสูจน์ พิสูจน์ นี่เห็นไหม กดอีกหนึ่งครั้ง โจ๊ะ เอ๊ะ อะไรนะ อ๋อ โอเค ผ่านได้ ไม่เอา นี่เห็นไหม มันเป็นสูตรอะครับทุกคน อืม โอ้โห ไง ของดีปะล่ะ ของดีปะล่ะ ดู ทุกคนดู เป็นไง อื้อหือ หกร้อย อื้อหือ อีกหนึ่งครั้ง โจเดะ เรียบร้อยนะครับ หมดพอดี เป็นยังไง คำนวณมาอย่างดี เป๊ะเป๊ะ ไม่มีขาด ไม่มีเกิน ไม่มีเหลือ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ เออ กดส่งไปสิบทีไปเลย นะครับ เราโหด ใบมันเยอะ เออ ไง ไง โอ้ ดวงดีจุดๆ แบบ อื้อหือ ผลทองสองหมื่นต่อหน้าต่อตา เฮ้ย มันจะมีใครทำได้ หืม บอกหน่อยสิ <laughs> เป็นไง เป็นไงทุกคน อันนี้ก็รอ นี่ครับ กดรับได้เลย เป็นไง ตรงนี้ก็กดรับได้เลยนะครับ ทุกคน แล้วก็ มาที่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ผมครบหนึ่งร้อยแล้วนะครับ ผมก็สามารถสุ่มได้เลย นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมครบหนึ่งร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้นะครับ ว่าใครอยากได้อะไรนะฮะ สีแดงเนี่ยสำคัญนะครับ เราต้องเลือกสายดีนะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสายบอกไหมครับ ให้สังเกตตรงด้านล่างกับข้างบน ข้างบนมันเขียนว่าลูก ไอ้แถวหนึ่งกับแถวสองอ่ะ มันเป็นลูกเรืออยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องสนใจ สิ่งที่ควรสนใจก็คือแถวสามกับแถวสี่นะครับ นั่นคือ นี่เป็นค่ายสเตนนะครับ ค่ายสเตนก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ ก็จะมี โทษที หาบ่อย นะครับ ก็จะมีตรงนี้เลย สเตน เอจิ อิน แสง มืด แล้วก็ธาตุพิเศษแล้วกันนะครับ เออ หรือถ้าเรียกแบบว่า ถ้าเรียกแบบเห็นเห็นก็คือ อ่ะ สายสเตน เอจิ แล้วก็อิน แล้วก็เป็นสี่จักรพรรดิ แล้วก็เป็นกองทัพเรือ อ่า อย่างนี้ก็ได้นะครับ ตามความเข้าใจของทุกคนแล้วกันนะฮะ อ่ะ ทีนี้นะครับ เราก็ กลับไปดูที่เดิมของเรานะครับ นั่นคือกระเป๋านะฮะ ทีนี้ การที่เราจะเลือกเนี่ยเราต้องลึกคำนึงก่อนว่าเฮ้ย ฉันเล่นสายอะไรวะเอ้ยสายเด็กอ่ะก็เลือกเด็กนะครับมันก็จะบวก เอช พี บวกพลังโจมตีนะครับอ่า หรือถ้าเราไม่เลือกสายนั้นเราก็มาดูข้างล่างสุดนะครับมันก็จะมีบอกว่า เอ่อทหารเรือนะครับอ่าหรือจะเป็น สี่จักรพรรดิเห็นไหมครับอ่าเราก็เลือกตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าใครอยากเล่นสายสี่จักรพรรดิก็มีสี่จักรพรรดิมีใครบ้างก็มีกราฟนะครับ เอ้ยสี่จักรพรรดิไม่ใช่กราฟสี่จักรพรรดิก็มีแชงค์นะบิ๊กมัมใครอีกไคโดอะไรแบบนี้นะครับก็คือพวกนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนกองทัพเรือก็อย่างที่เรารู้กันนะครับก็มีกราฟนะครับแล้วก็ตัวละครใหม่ นะครับเออประมาณนี้นะครับแล้วก็ลองไปดูนะครับว่าเราอยากเล่นสายอะไร นะครับก็หาไปเป็นสิบรอบแล้วนะฮะควรที่จะไปนอนนะครับไม่ควรที่จะมาอัดคลิปแบบนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกันดีกว่านะครับเพื่อทำการรอตัวละครแล้วกันนะมา เดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มให้ทุกคนดูนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันหกสิบ เศษนะก็จะปัดเป็น หนึ่งพันห้าสิบ เศษแล้วกันนะครับทั้งหมดก็คือ ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ผมจะได้ตัวละครที่ ผมต้องการหรือเปล่านะครับนั่นก็คือ มันโก้นะครับที่ผมต้องการหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะเป็น เอ่อ ไคโดก็ได้เพราะยังไม่มีนะครับมาลองดูกัน หนึ่ง สอง อย่าพึ่ง สาม เกลือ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 เข็ม เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมต้องไปโรงพยาบาลก่อนนะทุกคน <laughs> อ่ะต่อไปกันเลยครับปุ๊บ โอ้โห แม่งเอ้ย มันเป็นตัวอื่นไม่ได้นึงไง ทำไมตัวนี้ชอบมาจังเลย ถามจริง เฮ้ยนายเป็นอะไรกับเราเนี่ยแฟรงกี้ โอ้โห ต่อไป ต่อไป เฮ้ย บิ๊กมัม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  มัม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 เป็นไง เหนือฟ้ายังมีก้อนเมฆเหนือก้อนเมฆก็ยังมีฟ้าอีกทีเออ แล้วทำไมเคคุงถึงจะดวงดีล่ะเอออะไรวะเนี่ยพูดอะไร ต่อเลยครับ โจะ โอ้โหเกลือ เจ๊อือหืออีวาน จ้าเออเกลือหกพันอันนี้ผมคงไม่ต้องสุ่มหรอกมั้งเนี่ยโอ้โหต้องหกพันโคตรเยอะ นะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้อีกโอ้โห เก้าร้อยห้าสิบเศษถามจริง เก้าชิ้นนะทุกคน นี่คืออาวุธที่ผมจะต้องเลือกเออ นี่ผมจะเลือกอะไรดีอ่ะโอ้โหแบบ เยอะจัดแล้วก็อันนี้อีกสามร้อยเศษ สามร้อยเศษเอาไหมผมอันนี้อันนี้ผมกดได้นะเออกดเลยไหมล่ะกดเลยไหมล่ะมาดิหนึ่งสองส้วมโจเดะ ฮะ อะไรอ่ะ บากิ <laughs> เอาเอาว่าคอคอดุยเอาว่าอีกตัวหนึ่งใครวะโอ้ไม่ค่อยตึงนะตัวเนี้ยเซนโทมาโลแต่อันนี้นะครับผมสามารถเลือกได้นะโอ้ไม่ซีเรียสเออไม่ซีเรียสนะครับเอออ่าฮะโอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงก็เอาผมมีใบนี้ด้วยดีกว่าเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอ้ยครับโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะครับเฮ้ยกลับมาเล่นเหรอครับเนี่ยเออกลับมาเล่นนะครับโอ้โหตึงจัดได้เป็นหนึ่งล้านแล้วนะครับโอ้โหตึงจัดเลยนะครับกิจกรรมใหม่นะผมแนะนำนะครับตัวนี้เลยนะครับยังไงก็พยายามสุ่มกันให้ได้นะครับตัวนี้โหดมากๆตึงมากๆนะครับ skill โกงสุดๆนะครับทั้ง heal ทั้ง damage ทั้ง heal หมู่ทั้ง damage หมู่โอ้โหรุนแรงมากนะครับใส่ดีบง debuff ให้ทีมตัวเองนะครับตึงๆไปเลยนะครับทุกคนยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตกพายุเข้านะระวังจะไม่สบายกันนะครับทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้กระดูด
Get any closer.